สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ เราจะไปที่วัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี ซึ่งที่นี่มีแม่น้ำสองสาย คือแม่น้ำเจ้าพระยา และแม่น้ำสแกกลังนะคะ ซึ่งจะมีสะพานข้ามก่อนถึงวัดท่าซุง ที่เห็นอยู่นี้คือแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ธรรมชาติที่นี่ยังค่อนข้างจะสมบูรณ์มากเลยนะคะ และพอเลยจากส่วนแผ่นดินที่ยื่นออกมา ก็จะเป็นแม่น้ำสแกกรังค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างแม่น้ำสองสายค่ะ วัดท่าซุงมีอีกชื่อหนึ่งว่าวัดจันทาราม มีสิ่งปลูกสร้างสำคัญก็คือวิหารแก้ว 100 เมตรค่ะ วัดมีเนื้อที่ถึง 510 ไร่ และมีรถนำชมด้วยนะคะ เรามาชมวิหารแก้วกันค่ะ ด้านหน้ามีพระรูปของบูรพกษัตริย์ วิหารแก้วมีเวลาเปิดปิดแบ่งออกเป็น2ช่วง ช่วงเช้าเปิด 9 โมงถึง 11 โมง 45 นาที ช่วงบ่ายเปิดเวลาบ่าย 2 โมงถึง 4 โมงเย็นนะคะ วิหารมีความยาว 100 เมตร หลังคาเป็นทรงจัตุรมุข 3 ยอด มีมณฑปอยู่ด้านหน้าทั้งสองฝั่ง สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2532 ใช้เวลาสร้างนาน 2 ปี ประดับกระจกทั้งภายนอกและภายในไว้อย่างสวยงาม ตรงนี้เป็นพานเงินและพานทองนะคะ สำหรับเป็นเครื่องบูชาหลวงพ่อฤาษีลิงดำ พระราชพรหมยานอดีตเจ้าอาวาสวัดท่าซุง ท่านมรณภาพในปีพ.ศ. 2535 สรีระของท่านไม่เน่าเปื่อย ทางวัดเก็บรักษาเอาไว้ในโลงแก้ว ด้านบนประดิษฐานพระพุทธชินราช ให้ผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาได้มาสักการะ ผ้าที่ใช้ห่มสรีระถักทอด้วยทองคำโดยฝีมือช่างชาวสุโขทัย ถ้าหากใครอยากจะทราบว่าสวรรค์มีลักษณะเป็นอย่างไร ก็ควรที่จะมาชมวิหารแก้วที่วัดท่าซุงนะคะ น่าจะมีความสวยงามที่ใกล้เคียงกันค่ะ ภายในวิหารประดิษฐานพระพุทธชินราชจำลอง ขนาดหน้าตัก 8 ศอก และพระอสีติมหาสาวก 7 องค์ มีรูปปั้นพระสมเด็จองค์ปฐม ซึ่งถือเป็นพระพุทธเจ้าองค์แรกที่อุบัติขึ้น ผู้ที่อธิษฐานจิต สั่งสมบารมี เพื่อที่จะบรรลุสัมมาสัมโพธิญาณ ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ย่อมเป็นผู้สมควรแก่การบูชา ทั้งจากมนุษย์และเทวดานะคะ วันนี้เราได้ชมเพียงวิหารแก้วเท่านั้นค่ะ ไม่ได้เข้าชมปราสาททองคำ แต่ก็จะขอพูดถึงไว้สักหน่อยนะคะ ปราสาททองคำสร้างขึ้นในปีกาญจนาภิเษกเมื่อพ.ศ. 2539 เป็นปราสาทสูง3ชั้น บนยอดสูงสุดประดิษฐานพระพุทธรูป ปางลีลาความสูง8ศอก หันพระพักตร์ไปทางทิศเหนือ มีบันไดทางขึ้นทั้ง4ทิศ ภายในปราสาทสลักลวดลายนูนสูง และปิดทองอย่างสวยงาม มีห้องกระจกสำหรับเก็บพระพุทธรูปอย่างวิจิตรงดงาม มีแท่นสำหรับประดิษฐานสมเด็จองค์ปฐม ซึ่งหล่อขึ้นในปีพ.ศ. 2542 วัดท่าซุงยังมีสถานที่ที่งดงามอีกมากมายนะคะ แต่ละแห่งแฝงไว้ด้วยความรู้ความเข้าใจในพระพุทธศาสนา หวังว่าเราคงจะมีโอกาสได้มาเยือนวัดท่าซุงกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ